เดี๋ยวออมจัดให้นะคะคุณทำสร้อยข้อมือตกหรือเปล่าคะหนูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปคะ่ะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเธอเป็นพนักงานของบริษัทฉันจริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณไม่เป็นไรเบบี้ Lovely Family TV โอ้ยแดดออกแล้วเหรอเนี่ยหูได้เยอะเลย, no, เยหาาน,นหูได้เยอะไหมป้ามาเก็บแคนํำกันเหรอคะใช่ได้เยอะไหมเต็มถุงเลยคะ่ะป้าหนูจะเอาไปฝากพ่อ พ่อหนูชอบกินค่ะแล้วป้าล่ะคะได้เยอะไหมได้นิดเดียวพอดีแดดมันออกแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็คงจะพอกินป้าไปก่อนนะเออป้าเดี๋ยวนะคะอะไรเหรอลูกลูกขอถุงด้วยค่ะ นี่ค่ะพ่อหนูกินไม่หมดอยู่แล้วหนูแบ่งให้ป้าค่ะขอบใจมากน,นะลูกไม่เป็นไรค่ะป้าปาไปก่อนนะสวัสดีค่ะนนะสวัสดีค่ะนนะคุณบีม ไม่มีนะครับคุณบีมไม่มีหรอฉันให้รปภยขกของขึ้นมาให้ไม่ได้ให้แกยกขึ้นมาให้ซะหน่อยเบบี้เอ้ยเมื่อวานรปภทิ้งจุดไม่ได้ครับผมก็เลยต้องยกขึ้นมาเองไม่เอาไม่เอาเหตุผลมันเสียออการปกครองฉันผมขอโทษคุณบีม ไม่เป็นไรฉันจะได้เป็นประธานอยู่แล้วเรื่องแค่นี้ฉันไม่ถือหรอกครับขอบคุณครับคุณบีสวัสดีค่ะพยอมสวัสดีจ้าทีมมาแต่เช้าเลยค่ะสวัสดีครับรท่านประธาน รัากษาการประธานสวัสดีจด้ะคุณคะสมัครงานชั้นไหนหรอคะ 马上忙了 คุณคุณทำสร้อยข้อมือตกอหรอือเปล่าคะดูเห็นผู้หญิงคนนั้นเอาไปค่ะอ๋อใช่อ๋อของพี่อ๋เหรอหนูกาจะเก็บไปให้ฝ่ายบุคคลประกาศหาเจ้าของใช่ๆชของพี่ขอบเจนนบินค่ะนี่มาแล้ว เธอขึ้นไปหาฉันที่ห้องด้วยนะฉันมีรมางวัลจะให้เข้าเร็สิครับคุณบี เธอทำได้ดีมากเลยนะฉันขอชนเจ็กใจไม่เป็นไรหรอกคะ่ะหนูแค่ทำตามในสิ่งที่พ่อหนูสอนคือการเป็นคนดีจะคนดีดอกไม้ที่เธอออกมาก็คงจะเอาไปให้พ่อเธอกินด้วยใช่ไหมค่ะพ่อหนูชอบกินดอกแคนาค่ะงั้นนะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปห้ามเธอเอาดอกแคนา เออคุณบีมครับใครสั่งให้พูดเอากระเป๋าใส่ในปากแล้วข้าวถ้วยครับคุณบีมขอโทษนะคะหนูคงทำอย่างที่คุณบอกไม่ได้หรอกคะ่ะเธอกล้าลงดีกับฉันเหรอฮะพนักงานที่นี่ไม่มีใครกล้า ฉันใช่แม่แคนเดียวแต่หนูไม่ใช่พนักงานของคุณค่ะไม่ใช่พนักงานค่ะค่ะแล้วพอมาที่นี่ทำไมหนูมาสมาัครงานค่ะสมัครงานแล้วทำไมแกไม่บอกฉันขอตัวก่อนนะคะฉันคงไม่ได้งานแล้วล่ะเดี๋ยว เธออยากเรียกเงินเดือนเท่าไหร่ถ้าหนูสมัครงานหนูจะขอหมื่นห้าค่ะฉันให้สองหมื่นเลยหมายความว่ายัางไงคะนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปเธอเป็นพนักงานของบริษัทฉันจริงเหรอคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณขอบคุณค่ะไม่เป็นไรเบบี สิความเป็นว่าที่ประธานบริษัทไงเแบบเี้เออเชิญค่ะพ่อมบีมว่าไงเย็นนี้จะมีเลี้ยงต้อนรับแขก v ี p หรอใช่ ให้บีมจัดการนะคงไม่ได้หรอกบีมทำไมล่ะปกติบีมเป็นคนจัดการอีกพี่ออมบีมครั้งที่แล้วเธอใช้งบจัดงานตั้งห้าแสนทั้งๆท,ที่มีแขกอยู่แค่สองคนพี่ออมที่มันแพงเพราะหนูจัดที่ห้องสูรโรงแรม5้าดาวอาหารระดับพรีเมียมวงดนตรีออเคสตราแล้วมันจะไม่ถึง5้าแสนได้ยังไงเป็นถึงระดับนี้แต่ไม่มีสมอง บีมพี่ว่าเธอยังไม่พร้อมที่จะเป็นประธานบริษัทหรอกนะพี่ออมจะพร้อมหรือไม่พร้อมวันศสนี้หนูก็จะได้รับตำแหน่งประธานบริษัทส่วนพี่ออมก็เตรียมเก็บของออกจากห้องนี้ไม่ได้เลย เจ็บหรือยังพี่ก็ลองมาโดนดูบ้างไหมล่ะปากดีอย่างนี้สงสัยหายเจ็บแล้วฮัลโหลครับอ๋อครับได้ครับโอเคครับสวัสดีครับฟ้าไปช่วยจัดห้องรับรองเร็วได้ได้ได้เอาดอกแคนาไปด้วยนะฮะดอกแคนา ใช่โอเคอาหารครบเรียงเหลือข้าวเปล่าท่านประธานาไปเอาองไปได้ค่ะ พืนบ้านของแท้ไอเดียเธอใช่ไหมเออเปล่านะคะไม่ใช่นะคะไม่ใช่เหรอถ้าไม่ใช่ไอเดียเธอแล้วมันจะมีอาหารที่ตกหล่นตามพื้นตามดินแบบนี้มาขึ้นต๊ะให้แขกมีไพีได้ยัยยงไงบีมพี่เป็นคนจัดการเอง ทั้งหมดนี้พี่ชัยงบไม่เกินสามรอบาทสำหรับเลี้ยงแขก V.I.P คนสำคัญขอบคุณมากที่ยอ,อที่ช่วยประยัดงบบริษัทให้ท่าหนูได้เป็นประธานบริษัทเมื่อไหร่หนูจะผ่านเงิน เป็นประธานบริษัทเร็วๆนี้หรอเพราะมีคำสั่งให้ยืดระยะเวลาของเธอออกไปอีก5ปีไปไเป็นไปไม่ได้ใครสั่งแกไม่มีอำนาจแกเป็นแค่หรอนฉันนี่ลูกสายแท้ๆฉันถามว่า ฉันจะได้เห็นพฤติกรรมแย่ๆของเธอเหรอกแม่แต่แม่ขยายเวลาหนูออกไปแบบนี้หนูไม่ยอมไม่ยอมหรอกงั้นขย,อยายออกไปเจ็ปีออมบันทึกไว้ค่ะได้ค่ะคุณแม่เส็เปีได้ค่ะแล้วถ้าไม่ยอมอีกคราวนี้เป็นยีนส่สิบปีแน่ ดีมากแล้วถ้าช่วงระหว่างยังไม่เปลี่ยนทิยฉันจะยกมรดกทั้งหมดให้พี่ออมหนูเปลี่ยนแล้วค่ะพี่ออมเมื่อกี้หนูขอโทษนะคะไม่เป็นไรบีมเอาล่ะแม่หิวแล้วอาหารพวกนี้แม่อุตษาห์ให้หนูอมอทำให้หนูกินได้ไหมบีม ได้ค่ะแม่มามากินพร้อมกันนี่แหละได้ค่ะครับฟ้าครับคุณออมไปเอาข้าวมาไปได้ค่ะถ้าหนูดือ้อแม่จะให้พี่ออมจัดก,การนะค่ะหนูไม่ดือะะ้อแล้วค่ะแค่เธอในยิม้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจถ้าให้แค่มองดูเธอหรือยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน